เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นในโลกอนาคตหลังวันสิ้นโลกเมื่อกลุ่มกบฏพยายามโค่นล้มบริษัทวิกเกตซึ่งทำการทดลองกับเด็กเพื่อค้นหาวิธีรักษาไวรัสมรณะขณะที่ขบวนรถไฟของวิกเกตซึ่งบรรทุกทั้งสิ่งของและนักโทษแล่นไปตามรางรถของฝ่ายกบฏสองคันก็ออกไล่ตามฮอเก้และแบรนด้าอยู่ที่ฝั่งหนึ่งส่วนโทมัสและวินอยู่ฝั่งตรงข้ามเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแบรนด้ายิงไปที่คนขับรถไฟทำให้ฝ่ายวิกเกตรีบเรียกกำลังเสริมทันทีไม่นานนักการ์ดของวิกเกตก็ออกมาเปิดฉากยิงฮอเก้จึงต้องขับรถพร้อมกับยิงตอบโต้ไปด้วยในขณะที่วินขับรถเข้าไปใกล้ด้านหลังของขบวนรถไฟพอให้โทมัสเกี่ยวตะขอและกระโดดขึ้นไปได้วินพยายามตามขึ้นไปด้วยแต่ยางรถของเขาแตกทำให้รถเริ่มชะลอระยะห่างออกไปวินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกระโดดขึ้นไปก่อนที่ตะขอจะหลุดแล้วรถจะชนทันใดนั้นยานของวิกเกตก็โผล่ออกมาและเริ่มยิงใส่พวกฮอเก้ทำให้เขาและแบรนด้าต้องรีบขับรถหนีเพื่อเอาชีวิตรอดขณะเดียวกันโทมัสและวินที่อยู่บนหลังคารถไฟเห็นกลุ่มทหารของวิกเกตไล่ตามมาทั้งคู่จึงรีบกระโดดลงไปข้างล่างวินติดตั้งระเบิดในขณะที่โทมัสยิงสกัดการ์ดของวิกเกตเอาไว้เมื่อระเบิดทำงานทหารของวิกเกตก็กระเด็นออกไปพร้อมกับแยกโบกี้ด้านท้ายออกจากขบวนหลักขณะเดียวกันยานของวิกเกตยังคงไล่ตามฮอเก้และแบนด้าทั้งสองจอดรถและแกล้งทำเป็นยอมจำนนเมื่อทหารของวิกเกตลงจากเครื่องบินเพื่อเข้าจับกลุ่มพวกเขาก็ตกลงไปในหลุมกับดักที่ถูกขุดเอาไว้ทันใดนั้นกลุ่มกบฏจำนวนมากก็โผล่ออกมาจากที่ซ่อนและเข้าไปปิดล้อมทำให้ฝ่ายกบฏสามารถยึดยานได้สำเร็จกลับมาที่ขบวนรถไฟกลุ่มกบฏจำนวนมากออกมาจากที่ซ่อนนิวรีบใช้เครื่องออกเหล็กตัดคอนเทนเนอร์ออกจากตัวรถทันใดนั้นทหารของวิกเกตก็บุกเข้ามาพร้อมกับเปิดฉากยิงโทมัสและพรรคพวกพยายามตั้งสติและยิงโต้กลับไปขณะเดียวกันยานที่ฝ่ายกบฏยึดมาได้ได้บินเข้ามาหย่อนตะขอเกี่ยวคอนเทนเนอร์ที่นิวเพิ่งตัดออกจากขบวนรถไฟกลุ่มของโทมัสรีบปีนขึ้นไปบนยานไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็นำคอนเทนเนอร์ที่ถูกปลดกลับไปยังฐานของกลุ่มกบฏพร้อมกับปล่อยตัวนักโทษทั้งหมดที่อยู่ด้านในให้เป็นอิสระอย่างไรก็ตามโทมัสกลับผิดหวังเมื่อพบว่าเพื่อนของเขามินโฮไม่ได้อยู่ในกลุ่มนักโทษที่ได้รับการช่วยเหลือวินกล่าวสุนทรพจน์กับเหล่าผู้รอดชีวิตโดยอธิบายว่าวิกเกตต้องการตัวพวกเขาเพราะพวกเขามีภูมิคุ้มกันไวรัสของเหลวในสมองของพวกเขาสามารถนำไปใช้พัฒนาวัคซีนได้แต่กลุ่มกบฏไม่เห็นด้วยกับการทดลองกับเด็กดังนั้นพวกเขาจึงกำลังซ่อมแซมเรือขนาดใหญ่เพื่อหลบหนีออกจากแผ่นดินใหญ่โทมัสถามเด็กที่ได้รับการช่วยเหลือว่าระหว่างที่ถูกจับตัวไปเขาได้ยินข้อมูลสำคัญอะไรบ้างหรือเปล่าเด็กคนนั้นบอกว่าขบวนรถไฟกำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องแปลกเพราะกลุ่มกบฏคิดว่าเมืองทุกแห่งถูกทำลายไปหมดแล้วฮอเก้ยืนยันว่าเขาเคยไปที่นั่นเมื่อไม่กี่ปีก่อนและมันถูกเรียกว่าเมืองสุดท้ายซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการหลักของวิกเกตนั่นหมายความว่าการบุกโจมตีที่นั่นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยอย่างไรก็ตามโทมัสยังคงมุ่งมั่นจะไปช่วยมินโฮแต่วินไม่เห็นด้วยเขาปฏิเสธที่จะเสี่ยงชีวิตของกลุ่มกบฏทั้งหมดเพื่อภารกิจนี้ในจังหวะนั้นพวกเขาได้ยินเสียงนักบินคุยกันผ่านวิทยุสื่อสารกลุ่มกบฏรีบปิดไฟ และซ่อนตัวทันทีด้านนอกยานของวิกเกตกำลังลาดตระเวนอยู่แต่พวกเขานั้นไม่พบอะไรอย่างไรก็ตามพวกมันเริ่มเข้าใกล้ฐานที่ซ่อนของกลุ่มกบฏมากขึ้นเรื่อยๆทำให้พวกเขาต้องรีบหนีโดยเร็วที่สุดคืนนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังหลับโทมัสพยายามแอบออกไปเพื่อช่วยมินโฮเพียงลำพังแต่แล้วนิวกับฟรายแพนก็จับได้จึงประกาศว่าทั้งคู่จะไปกับเขาด้วยขณะเดียวกันมินโฮนั้นตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในเกรดสถานที่ที่เขาเคยอาศัยอยู่ระหว่างการทดลองเขามองเห็นเด็กชายกลุ่มหนึ่งจากระยะไกลแต่เมื่อมินโฮตะโกนเรียกพวกเขากลับไม่ตอบสนองใดๆจากนั้นมินโฮก็เห็นเด็กอีกคนวิ่งผ่านไปจึงตัดสินใจวิ่งตามเข้าไปในกระท่อมแต่กลับพบว่าตัวเองอยู่ในทางเดินลึกลับแห่งหนึ่งทันใดนั้นประตูบานหนึ่งก็เปิดออกและสัตว์ประหลาดที่รู้จักกันในชื่อกรีเฟอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นทำให้มินโฮต้องรีบวิ่งหนีเขาพบว่าที่นี่เป็นเขาวงกตที่เต็มไปด้วยเส้นทางที่ซับซ้อนและมีทางตันอยู่มากมายขณะเดียวกันมินโฮได้ยินเสียงคนพูดคุยกันเกี่ยวกับผลการทดสอบของเขาและบางครั้งก็เห็นภาพหลอนของแพทย์ที่กำลังตรวจร่างกายเขาอยู่จากนั้นจู่ๆร่างกายของมินโฮก็กลับแข็งทื่อโดยไม่ทราบสาเหตุเขาพยายามขัดขืนแรงลึกลับที่ดึงร่างของเขาขึ้นไปจนติดกับเพดานกรีเฟอร์ตะครุบเขาด้วยกรงเล็บและส่งเสียงคำรามออกมามินโฮกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวแต่ทว่าทันใดนั้นทุกอย่างก็กลับหายไปเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงภาพจำลองที่วิกเกตสร้างขึ้นมาในหัวของเขาขณะที่มินโฮยังคงนอนอยู่ในห้องทดลองการจำลองนั้นถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายของเขาหลั่งสารบางอย่างออกมาเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์สามารถสกัดเลือดของเขาได้ในขณะที่เขากำลังเผชิญกับอันตรายอีกด้านหนึ่งกลุ่มของโทมัสกำลังเดินทางผ่านอุโมงค์ที่มืดสนิทท่ามกลางความเงียบพวกเขาพบสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับซอมบี้ซึ่งรู้จักกันในชื่อแครงพวกเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงมันแต่ทันใดนั้นฝูงแครงจำนวนมากก็โผล่ออกมาและเริ่มทุบกระจกรถโทมัสกับพรรคพวกไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเร่งเครื่องหนีแต่แล้วแครงตัวหนึ่งก็กระโจนเข้ามาที่หน้ารถและเริ่มทุบกระจกอย่างบ้าคลั่งฟรายแพนพยายามจะสลัดมันออกแต่กลับทำให้รถเกิดอุบัติเหตุจนพลิกคว่ำโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บทุกคนรีบช่วยกันเปิดประตูเพื่อหลบหนีออกมาทว่าแครงตัวหนึ่งก็วิ่งไล่ตามพวกเขามาติดๆฟรายแพนจึงยิงมันล้มลงก่อนที่แครงจะเข้าถึงตัวพวกเขากลุ่มของโทมัสรีบวิ่งไปข้างหน้าแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อพบว่าทางออกได้ถูกฝูงแครงจำนวนมากขวางเอาไว้ฟรายแพนพยายามยิงพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่กระสุนของเขาก็หมดลงพอดีในจังหวะนั้นรถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาชนแครงจนกระเด็นฮอเก้และแบรนด้ามาถึงได้ทันเวลาเธอเปิดฉากยิงแครงทันทีขณะที่คนอื่นๆรีบขึ้นไปบนรถฮอเก้เหยียบคันเร่งทะยานออกจากอุโมงค์ทำให้พวกเขาหนีรอดมาได้อย่างหวุดหวิดพอมาถึงที่ถนนภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือเมืองสุดท้ายฮอเก้สังเกตว่าวิกเก็ตได้สร้างกำแพงขนาดมหึมาล้อมรอบเมืองเอาไว้อย่างแน่นหนาขณะเดียวกันเอวา หัวหน้าของวิกเกตกำลังประชุมร่วมกับคณะกรรมการเนื่องจากประชาชนเริ่มสิ้นหวังเกี่ยวกับการรักษาแถมกำแพงที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็ยังทำให้พวกเขารู้สึกหวาดระแวงมากขึ้นเอวาพยายามอธิบายว่าเธอเพิ่งได้รับเซรุ่มจากเลือดของมินโฮและการรักษาจะสำเร็จในอีกไม่ช้าอย่างไรก็ตามคณะกรรมการเริ่มหมดความอดทนพวกเขาต้องการใช้ทรัพยากรที่เหลืออยู่ไปกับการสร้าง safe zone มากกว่าที่จะลงทุนกับการทดลองต่อไปทันใดนั้นการประชุมก็ถูกขัดจังหวะโดยเทเรซาหญิงสาวที่เคยทรยศโทมัสเพื่อเข้าร่วมกับวิกเกตเธอกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับความหวังและการเสียสละคำพูดของเธอสามารถโน้มน้าวคณะกรรมการให้ยอมเห็นด้วยและอนุญาตให้ทำการทดลองต่อไปกลับมาที่กลุ่มของโทมัสพวกเขาเดินทางมาถึงสลัมที่อยู่นอกกำแพงเมืองทั่วทั้งพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยกลุ่มผู้ประท้วงจำนวนมากที่กำลังเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากวิกเกตในขณะเดียวกันโทมัสไม่รู้เลยว่ารอยสักที่คอของเขากำลังเรืองแสงและส่งตำแหน่งให้กับวิกเกตอยู่กลุ่มของโทมัสซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางฝูงชนเพื่อหาทางเข้าสู่เมืองทันใดนั้นการ์ดของวิกเกตก็เปิดใช้งานป้อมปืนอัตโนมัติเสียงกระสุนปืนดังขึ้นพร้อมกับเสียงกรีดร้องของประชาชนฝูงชนนั้นแตกตื่นและพากันหนีตายขณะที่กระสุนและแรงระเบิดสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและฆ่าชีวิตผู้คนไปนับร้อยทีมของโทมัสพยายามกลับไปที่รถแต่ก่อนที่พวกเขาจะไปถึงกลุ่มชายสวมหน้ากากก็ปรากฏตัวขึ้นพวกเขาเข้าปิดล้อมและจับกลุ่มของโทมัสใส่รถตู้ก่อนจะพาไปยังสถานที่ลึกลับพอไปถึงฮอเก้ก็ไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าไปทำร้ายชายคนหนึ่งอย่างหนักและตะคอกว่าเขาต้องการเจอกับแบรนด้าทันใดนั้นชายคนนั้นก็ถอดหน้ากากออกเผยให้เห็นว่าเขาก็คือแกลลี่ชายที่เคยเป็นศัตรูกับโทมัสและทุกคนคิดว่าเขาตายไปแล้วโทมัสนั้นโกรธจัดและพุ่งเข้าไปชกแกลลี่ทันทีแต่ก็ถูกนิวดึงตัวออกมาพร้อมขอให้เขารับฟังเหตุผลก่อนแกลลี่อธิบายว่าตอนนี้เขาอยู่ฝ่ายเดียวกับโทมัสแล้วและเขามีวิธีที่จะพาทุกคนเข้าเมืองนอกจากนี้แกลลี่ยังเผยอีกว่ายังมีกลุ่มกบฏอีกส่วนที่กำลังวางแผนจะยึดเมืองคืนจากวิกเกตจากนั้นแกลลี่ก็พาพวกเขาไปพบกับลอเรนหัวหน้ากลุ่มกบฏชายที่ถูกไวรัสทำร้ายใบหน้าจนเสียโฉมลอเรนต้องต่อสายฉีดเซรุ่มเข้าสู่ร่างกายตลอดเวลาเพื่อชะลอการกลายเป็นแคลงลอเรนได้เสนอวิธีลอบเข้าเมืองให้กับโทมัสแต่มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องช่วยทำภารกิจบางอย่างก่อนโทมัสนั้นตอบตกลงทันทีทำให้เขาและนิวต้องเดินทางผ่านท่อระบายน้ำไปกับแกลลี่ขณะที่คนอื่นๆจะรออยู่ที่นี่เพื่อเป็นตัวประกันก่อนที่ทั้งคู่จะออกเดินทางนิวสังเกตเห็นว่ามือของเขานั้นเริ่มสั่นซึ่งเป็นสัญญาณว่าเชื้อไวรัสกำลังลุกลามมากขึ้นเรื่อยๆคืนนั้นโทมัสนิวและแกลลี่ลอบออกจากท่อระบายน้ำและแทรกซึมเข้าไปในเมืองได้สำเร็จแกลลี่สังเกตเห็นว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเมืองแน่นหนากว่าที่เคยซึ่งหมายความว่าพวกวิกเกตเริ่มสงสัยแล้วว่ามีกลุ่มกบฏซุ่มอยู่ใกล้ๆพวกเขาเดินทางไปยังจุดลับที่พวกกบฏใช้สอดแนมตึกของวิกเกตมานานหลายปีแต่จนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่พบทางเข้าเนื่องจากมีกล้องวงจรปิดและทหารคุมเข้มอยู่ทุกจุดแกลลี่ชี้ให้พวกเขาดูเทเลซ่า ซึ่งกำลังทำงานอยู่ที่นั่นและเสนอว่าเธอก็คือกุญแจสำคัญที่จะพาพวกเขาเข้าไปทุกคนจึงกลับไปที่ฐานลับเพื่อวางแผนพวกเขาเห็นด้วยกับการใช้เทเลซ่าเป็นทางผ่านมีเพียงแค่โทมัสที่ไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้นิวนั้นโกรธจัดจนผลักโทมัสไปกระแทกกับกำแพงก่อนจะกล่าวหาว่าที่โทมัสลังเลเพราะเขายังมีเยื่อใยกับเธออยู่พอนิวรู้ตัวว่าเขาเผลอระเบิดอารมณ์ออกไปนิวจึงได้กล่าวขอโทษและเดินจากไปโทมัสรีบตามไปและในที่สุดนิวก็ยอมรับว่าเขากำลังติดเชื้อและอาการของเขาก็แย่ลงเรื่อยๆจากนั้นนิวก็ขอร้องให้โทมัสยอมรับแผนการนี้ขณะเดียวกันในห้องทดลองของวิกเกตเทเรซาได้ฉีดเซรุ่มที่สกัดจากเลือดของมินโฮให้กับเด็กหญิงที่ติดเชื้อไม่นานนักอาการของเธอก็ดีขึ้นและกลับมาเป็นปกติเทเรซารู้สึกตื่นเต้นจึงรีบไปแจ้งข่าวนี้กับมินโฮอย่างไรก็ตามมินโฮกลับไม่แสดงท่าทีใดๆออกมาราวกับเขาไม่เชื่อในผลลัพธ์ที่เห็นตรงหน้าขณะที่เทเรซากำลังจะเดินจากไปมินโฮก็ฉวยโอกาสพุ่งเข้าไปทำร้ายเธอพร้อมตะโกนด่าทอที่เธอทรยศเพื่อนๆและเป็นต้นเหตุของความสูญเสียมากมายการ์ดของวิกเกตรีบกูกันเข้ามาควบคุมตัวมินโฮก่อนจะฉีดยาระงับประสาทให้เขานั้นสงบลงแต่ก่อนที่มินโฮจะหมดสติเขาได้แอบขโมยกิฟโลหะติดมือไปด้วยไม่นานหลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์อีกคนก็พาเทเรซากลับไปที่แลบซึ่งเธอพบว่าผลการรักษานั้นล้มเหลวเด็กหญิงที่เคยหายดีตอนนี้กลับกลายเป็นแคร้งที่บ้าคลั่งอย่างสมบูรณ์คืนนั้นขณะที่เทเรซาเดินเล่นอยู่ในเมืองสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นโทมัสที่กำลังซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางฝูงชนเธอรีบเดินตามเขาไปยังตรอกเปลี่ยวโทมัสหยุดและหันกลับมาถามเธอตรงๆว่าเธอเคยเสียใจบ้างไหมกับสิ่งที่ทำลงไปเทเรซานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าบางครั้งแต่ไม่ว่ายังไงเธอก็เลือกจะทำแบบเดิมอยู่ดีทันใดนั้นแกลลี่ก็ปรากฏตัวจากด้านหลังและรวบตัวเทเรซาเอาไว้จากนั้นพวกเขาก็พาเธอไปยังโบสถ์เก่าที่ใช้เป็นฐานซ่อนตัวของกลุ่มกบฏโทมัสและพรรคพวกเริ่มซักถามเธอเกี่ยวกับมินโฮเทเรซาเผยว่ามินโฮถูกขังอยู่ที่ชั้นใต้ดินลำดับที่สามพร้อมกับนักโทษอีกยี่สิบแปดคนและทางเดียวที่จะเข้าไปได้ก็คือต้องใช้ลายนิ้วมือที่ได้รับอนุญาตแกลลี่จึงเสนอให้ตัดนิ้วของเทเรซาและกำจัดเธอทิ้งแต่โทมัสรีบขวางเอาไว้พร้อมบังคับให้เทเรซาช่วยลบตัวติดตามของพวกเขาออกเธอไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องยอมทำตามขณะที่เทเรซากำลังทำงานเธอสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติแบรนด้าดูมีสุขภาพที่แข็งแรงเกินไปสำหรับคนที่เคยติดเชื้อมาก่อนเธอจึงสันนิษฐานว่าโทมัสจะต้องฉีดเลือดของตัวเองให้กับแบรนด้าอยู่เป็นประจำแต่โทมัสยืนยันว่าเขาฉีดเลือดให้เธอเพียงครั้งเดียวเมื่อนานมาแล้วคำตอบนี้ทำให้เทเรซ่านั้นตกใจเธอพึมพำออกมาว่าเป็นไปไม่ได้เพราะตามหลักแล้วแบรนด้าน่าจะกลายเป็นแคร้งไปแล้วโทมัสปฏิเสธที่จะพูดอะไรเพิ่มเติมก่อนที่แกลลี่จะพาเทเรซ่าออกไปเธอได้แอบขโมยผ้าก๊อซที่มีเลือดของโทมัสติดอยู่หลังจากนั้นกลุ่มของโทมัสก็ปลอมตัวเป็นทหารของวิกเกตโดยมีเทเรซ่าเป็นคนนำทางพวกเขาเดินทางเข้าไปในศูนย์บัญชาการและสามารถผ่านจุดตรวจสอบไปได้โดยไม่มีใครสงสัยพอทุกคนไปถึงที่บันไดหนีไฟ แกลลี่ก็เริ่มติดตั้งอุปกรณ์ก่อกวนสัญญาณไฟฟ้าขณะที่รอให้อุปกรณ์ทำงานนิวก็เริ่มไอหนักขึ้นเทเรซาเหลือบไปมองเขาด้วยความตกใจเธอตระหนักได้ทันทีว่าเขากำลังติดเชื้ออย่างหนักเมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์กลุ่มของรอเรนก็สามารถแฮกระบบความปลอดภัยของเมืองได้สำเร็จจากนั้นพวกเขาก็รีบลงไปที่ชั้นใต้ดินและจัดการกับการ์ดของวิกเก็ตอย่างรวดเร็วก่อนจะเข้าไปช่วยเหลือเหล่านักโทษที่ถูกขังเอาไว้ทว่าพวกเขายังคงไม่พบกับมินโฮเทเรซารีบใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบข้อมูลและพบว่ามินโฮถูกย้ายไปยังห้องทดลองฝั่งตรงข้ามของอาคารสภาพร่างกายของเขานั้นอ่อนแอมากถ้าหากมีการเก็บเลือดอีกครั้งอาจจะทำให้มินโฮเสียชีวิตได้โทมัสและนิวไม่มีทางเลือกจึงบังคับให้เทเรซาพาพวกเขาไปช่วยมินโฮในขณะที่แกลลี่ต้องอยู่ที่ข้างหลังเพื่อพยายามเปิดห้องเก็บเซรุ่มขณะที่พวกเขาเข้าไปในลิฟต์แจนสันมือขวาของเอวาก็บังเอิญเข้ามาในลิฟต์ด้วยโชคดีที่เขาเพียงพูดคุยกับเทเรซาเท่านั้นและบอกว่ามีรายงานเข้ามาว่ามีคนเห็นโทมัสอยู่ที่นอกเมืองแต่ทันทีที่ลิฟต์เปิดออกเทเรซาก็เริ่มมีปากเสียงกับพวกเขาโทมัสจึงถอดหน้ากากออกเพื่อเผชิญหน้ากับเธอแต่จังหวะนั้นเองแจนสันก็ปรากฏตัวขึ้นพวกเขาจึงพยายามใช้เทเรซาเป็นตัวประกันแต่เธอกลับผลักโทมัสและนิวเข้าไปในห้องกระจกกันกระสุนก่อนจะปิดประตูขังพวกเขาเอาไว้เทเรซาอ้างว่าเธอทำไปเพื่อช่วยวิกเก็ตจับตัวกลุ่มกบฏและเตือนแจนสันว่าพวกเขาต้องการตัวโทมัสแบบเป็นๆระบบเตือนภัยนั้นดังไปทั่วอาคารและแจนสันก็รีบเรียกกำลังเสริมมาขณะเดียวกันแกลลี่สามารถเปิดห้องเก็บเซรุ่มได้และรีบพาเหล่านักโทษหนีไปยังโรงจอดรถซึ่งแบนด้ารออยู่พร้อมกับรถบัสที่เธอขโมยมาแต่เธอสังเกตเห็นว่าโทมัสกับนิวยังไม่กลับมาแกลลี่บอกให้เธอรออยู่บนรถเพื่อปกป้องเด็กๆส่วนเขาจะย้อนกลับไปช่วยโทมัสอย่างไรก็ตามทหารของวิกเกตได้บุกเข้ามาในโรงจอดรถทำให้แบรนด้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องขับรถบัสฝ่าออกไปพร้อมกับนักโทษที่ได้รับการช่วยเหลือตัดกลับไปที่ตึกโทมัสและนิวที่พยายามหนีออกมาได้บังเอิญพบกับเอวาแต่ก่อนที่โทมัสจะได้เหนี่ยวไกแจนสันและทหารของวิกเกตก็กรูกันเข้ามาทำให้พวกเขาต้องรีบหนีอีกครั้งทั้งคู่สาดกระสุนใส่การ์ดที่ขวางทางเพื่อเปิดเส้นทางหลบหนีขณะเดียวกันในห้องทดลองมินโฮได้ยินเสียงเอะอะที่ด้านนอกเขารีบใช้กิบโลหะที่ขโมยมาแทงนักวิทยาศาสตร์ที่เฝ้าเขาอยู่จากนั้นก็จัดการการ์ดที่อยู่ในห้องและฉีดยาสลบให้กับนักวิทยาศาสตร์อีกคนเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครขัดขวางเขาที่โถงทางเดินโทมัสและนิวยังคงต่อสู้อยู่กับทหารวิกเกตแต่กระสุนของพวกเขาก็ใกล้จะหมดแล้วนิวขว้างระเบิดออกไปเพื่อกำจัดการ์ดที่เหลือทว่าในจังหวะสุดท้ายทหารคนหนึ่งก็เข้ามาขวางพวกเขาเอาไว้ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นและทหารคนนั้นก็ล้มลงกับพื้นปรากฏว่ามินโฮเป็นคนช่วยพวกเขาทั้งสามคนไม่รอช้ารีบหนีออกไปจากอาคารแต่แจนสันและทหารของวิกเกตยังคงตามล่าอย่างไม่ลดละพวกเขาวิ่งเข้าไปในห้องที่มีประตูโลหะหนาเพื่อซ่อนตัวแต่ทหารของวิกเกตกลับนำเลื่อยมาตัดประตูทั้งสามคนจึงตัดสินใจพังหน้าต่างและกระโดดออกไปที่สระว่ายน้ำด้านล่างโชคดีที่พวกเขารอดมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงแต่พอปีนขึ้นมาจากสระกลุ่มทหารของวิกเกตก็เข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้อีกครั้งทว่า สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทหารคนหนึ่งได้หันปืนไปยิงพวกพ้องของตัวเอง จากนั้นก็ถอดหน้ากากออกมา คนคนนั้นก็คือแกลลี่ที่กลับมาช่วยพวกเขาได้ทันเวลา ภาพตัดไปที่ถนน แบรนด้าพยายามเร่งเครื่องขับรถบัสให้เร็วที่สุด ขณะที่เธอถูกไล่ล่า โดยรถของวิกเกต เธอสามารถสลัดรถของพวกมันหลุดไปได้หนึ่งคัน แต่รถคันอื่นๆ ยังคงตามมาสมทบ เธอหักเลี้ยวเข้าไปในซอยแคบๆ แต่ก็ต้องชะงักเมื่อพบว่าทางข้างหน้าถูกปิดกั้นโดยกองกำลังของวิกเกต แบรนด้าจึงรีบกระโดดลงจากรถและยิงพลุสัญญาณขึ้นไปบนท้องฟ้า ฟรายแพนที่รออยู่บนเครนเห็นสัญญาณ เขาจึงรีบปล่อยตะขอลงมาที่กลางถนน แบรนด้าไม่รอช้า รีบเชื่อมต่อตะขอเข้ากับรถบัสก่อนจะกระโดดกลับขึ้นไป ฟรายแพนออกแรงดึงเครนขึ้น ยกรถบัสให้ลอยเหนือพื้น แต่แรงเหวี่ยงก็ทำให้มันแกว่งไปมา ก่อนจะกระแทกเข้ากับอาคารข้างเคียง และเหวี่ยงข้ามกำแพงเมือง น้ำหนักมหาศาลของรถทำให้กันชนหน้าเริ่มหลุดออก ฟรายแพนจึงต้องรีบปล่อยโซ่เพื่อลดแรงกระแทก รถบัสนั้นร่วงสู่พื้นอย่างแรง ก่อนจะพลิกตะแคงไปด้านข้าง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกัน เทเลซ่าได้นำผ้าก๊อซที่เปื้อนเลือดของโทมัสไปวิเคราะห์ในห้องแลบ หลังจากตรวจสอบผลลัพธ์อย่างละเอียด เธอค้นพบความจริงที่น่าตกใจเพราะเลือดของโทมัสไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวชะลอไวรัส แต่มันสามารถกำจัดไวรัสทั้งหมดได้ เทเรซาจึงรีบไปแจ้งเรื่องนี้กับเอวา พร้อมกับย้ำว่าพวกเขาจะต้องตามหาตัวโทมัสให้เจอ เพราะเลือดของเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาไวรัสได้จริงๆ ขณะเดียวกัน ฟรายแพนและแบนดาพาเหล่านักโทษที่ได้รับการช่วยเหลือกลับไปยังฐานของกลุ่มกบฏ แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับเป็นความว่างเปล่า ฐานนั้นถูกทิ้งร้างไปแล้ว รอเรนได้นำกองกำลังของเขาออกไประดมผู้คนในสลัม พร้อมกับประกาศว่าคืนนี้พวกเราจะยึดเมืองคืน เขายืนบนรถที่บรรทุกระเบิดอยู่เต็มคัน มุ่งหน้าเข้าสู่เมือง ขณะที่ฝูงชนที่โกรธแค้นก็เดินตามกันมาเป็นขบวนใหญ่ ทหารของวิกเกตเห็นความเคลื่อนไหวนี้ และพยายามเปิดใช้งานป้อมปืนเพื่อสกัดกั้น แต่ระบบก็ถูกแฮกจนไม่สามารถใช้งานได้ ทหารจึงตัดสินใจเปิดฉากยิงฝูงชนด้วยปืนกล อย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งกองทัพของประชาชนได้ รอเรนเร่งเครื่องรถบรรทุกพุ่งชนประตูทางเข้า เสียงระเบิดนั้นกึกก้องไปทั่ว กำแพงขนาดยักษ์ได้พังทลายลงมา จนกลายเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ และฝูงชนก็กูกันบุกเข้าไปในเมืองทันที ทางด้านของโทมัสและพรรคพวก พวกเขาพยายามหาทางหลบหนีออกจากตึก ขณะที่อาการของนิวกำลังแย่ลงเรื่อยๆ แต่พวกเขากลับต้องเผชิญหน้ากับตำรวจปราบปรามของวิกเกตที่เริ่มออกปฏิบัติการทำให้ทุกคนจำเป็นต้องรีบหาที่ซ่อน เมืองทั้งเมืองนั้นตกอยู่ในความวุ่นวาย เสียงระเบิดดังขึ้นมาอย่างไม่ขาดสาย ความโกลาหลนี้ทำให้ทุกคนต้องเร่งหาทางออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด พวกเขาเข้าไปหลบในอาคารแห่งหนึ่ง โทมัสรีบติดต่อแบรนด้าบอกให้เธอหนีไปก่อนเพื่อความปลอดภัย แต่แบรนด้านั้นปฏิเสธ ทันใดนั้นฮอเก้และวินก็ขับยานเข้ามาเพื่อรับตัวเด็กๆที่รอดชีวิต แบรนด้าขอร้องให้พวกเขาไปช่วยโทมัส และเมื่อโทมัสเห็นยานลอยอยู่เหนือเมือง เขากับพรรคพวกก็รีบวิ่งไปยังจุดนัดพบทันที อย่างไรก็ตาม ตอนนี้อาการของนิวทรุดหนักจนแทบจะเดินไม่ไหวแล้ว โทมัสไม่มีทางเลือกอื่น จึงตัดสินใจให้มินโฮและแกลลี่นำเซรุ่มหนีไปก่อน ส่วนตัวเขาจะอยู่กับนิว นิวยื่นสร้อยคอให้กับโทมัสโดยมือที่สั่นเทา พร้อมกับขอร้องให้เขาทิ้งตนเอาไว้ แต่โทมัสนั้นปฏิเสธ เขาแบกนิวขึ้นหลัง และเร่งฝีเท้าวิ่งหนีไป ขณะเดียวกันเทเรซาได้ใช้ระบบกระจายเสียงของเมืองเพื่อออกประกาศไปทั่วเธอยืนยันว่าเลือดของโทมัสคือกุญแจสำคัญในการรักษาไวรัสและพวกเขายังสามารถช่วยชีวิตนิวได้ขอแค่เพียงโทมัสนั้นยอมกลับมาคำพูดของเทเรซาทำให้โทมัสนั้นเริ่มลังเลทางด้านของมินโฮและแกลลี่พวกเขาไปถึงยานได้สำเร็จแต่ตัดกลับมาที่โทมัสเขายังคงยืนลังเลอยู่ที่เดิมใจหนึ่งก็อยากพานิวหนีต่อไปแต่อีกใจก็คิดว่าเขาควรจะเชื่อคำพูดของเทเรซาหรือไม่ทันใดนั้นนิวก็ลืมตาตื่นขึ้นมาแต่ไม่ใช่ในสภาพเดิมเขาได้กลายเป็นแคร้งไปแล้วและพุ่งเข้ามาหาโทมัสอย่างคลุ้มคลั่งทั้งสองต่อสู้กันโทมัสพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ทำร้ายเพื่อนแต่พอนิวได้สติกลับมาเพียงชั่วครู่เขาก็ขอร้องให้โทมัสจัดการกับเขาซะแต่โทมัสยังคงปฏิเสธนิวนั้นกล่าวขอโทษและพยายามจะใช้ปืนเพื่อ shutdown ตัวเองแต่โทมัสก็รีบปัดปืนออกจากมือของเขาทว่าความบ้าคลั่งก็กลับมาครอบงำอีกครั้งนิวพุ่งเข้าไปโจมตีโทมัสเขาไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วจึงหยิบมีดขึ้นมาและแทงเพื่อนรักของเขาด้วยความเสียใจไม่นานหลังจากนั้นแกลลี่และมินโฮก็กลับมาพร้อมกับเซรุ่มแต่ว่ามันก็สายเกินไปเสียแล้วโทมัสปฏิเสธที่จะขึ้นเครื่องบินเขายืนตัวแข็งดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธก่อนจะหันหลังและมุ่งหน้ากลับไปยังตึกของวิกเกตพอไปถึงก็พบว่าเอวายังคงมีชีวิตอยู่เอวาเผชิญหน้ากับโทมัสและบอกว่าเธอสามารถช่วยทุกคนได้ขอเพียงแค่เขายอมสละตัวเองให้วิกเกตนำเลือดของเขาไปสังเคราะห์เป็นยาโทมัสจ้องเอวาด้วยสายตาแน่วแน่ก่อนจะปล่อยปืนลงไปที่พื้นและเสนอให้ใช้ร่างกายของเขาผลิตเซรุ่มขึ้นมาแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าวิกเกตจะต้องปล่อยตัวเด็กๆทั้งหมดไปแต่ก่อนที่ข้อตกลงจะเสร็จสิ้นเสียงปืนก็ดังขึ้นมาจากนั้นเอวาก็ทรุดลงไปกับพื้นแจนซันคือคนที่ลั่นไกเขาไม่ปล่อยให้โทมัสได้ตั้งตัวแจนซันรีบฉีดยาสลบให้กับโทมัสก่อนจะจับเขามัดเอาไว้กับเตียงในห้องทดลองพอโทมัสลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองยังคงถูกมัดอยู่และเทเลซ่ากำลังเก็บตัวอย่างเลือดของเขาแจนซันยืนอยู่ใกล้ๆพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยันเขาอธิบายว่าเซรุ่มที่สกัดจากเลือดของโทมัสจะถูกนำไปใช้รักษาแต่เฉพาะกับชนชั้นสูงเท่านั้นจากนั้นแจนซันก็หยิบเข็มฉีดยาขึ้นมาเตรียมจะฉีดเซรุ่มให้กับตัวเองแต่ในจังหวะนั้นเทเรซาก็คว้าขวดแก้วบนโต๊ะและฟาดเข้าไปที่ศีรษะของแจนซันอย่างแรงจนเขาทรุดตัวลงไปกับพื้นเธอไม่รอช้ารีบเข้าไปปล่อยโทมัสให้เป็นอิสระทว่าแจนซันกลับฟื้นตัวเร็วกว่าที่คาดเขากระโจนเข้าไปหาเทเรซาทันทีทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือดสถานการณ์นั้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนโทมัสต้องเข้ามาช่วยแต่สุดท้ายแจนซันก็สามารถชักปืนออกมาได้เขาเล็งมันไปที่โทมัสและเทเรซาแต่ก่อนที่แจนซันจะได้เหนี่ยวไกเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาตึกของวิกเกตถูกโจมตีด้วยจรวดของฝ่ายกบฏแรงระเบิดมหาศาลทำให้แจนซันกระเด็นไปกระแทกกับผนังอย่างรุนแรงโทมัสและเทเรซาไม่รอช้าพวกเขารีบหนีออกไปและมุ่งหน้าเข้าสู่ห้องขังที่เต็มไปด้วยแครงเสียงคำรามต่ำดังขึ้นรอบตัวพวกเขาแครงเริ่มขยับเข้ามาใกล้ทีละนิดเทเลซ่าหันกลับไปมองโทมัสและพบว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิดเลือดซึมออกมาจากแผลของเขาไม่หยุดแม้จะบาดเจ็บหนักแต่แจนซันก็ยังไม่สิ้นใจ เขาตามหาทั้งคู่จนพบ เทเลซ่าพยายามถ่วงเวลา เธอพูดคุยกับแจนสันเพื่อดึงความสนใจของเขาเอาไว้ ขณะเดียวกัน โทมัสก็ใช้โอกาสนี้คว้าของใกล้มือมาขว้างใส่ประตู จนเกิดรอยร้าว แครงทั้งหมดที่ถูกขังอยู่ รับรู้ได้ถึงช่องทางหลบหนี มันพุ่งกระโจนเข้าใส่ประตู และในเสี้ยววินาทีนั้น ประตูก็พังทลายลงมา ฝูงแครงกรูกันเข้าไปโจมตีแจนสันทันที เขาร้องลั่น และพยายามจะต่อสู้ แต่สุดท้ายร่างของเขาก็ถูกพวกมันรุมกัดกิน จนไม่เหลือซาก โทมัสและเทเลซ่ารีบวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่พอไปถึง พวกเขาก็พบว่าตึกนั้นกำลังสั่นสะเทือน อาคารทั้งหลังอยู่ในสภาพที่สามารถถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ เทเรซาหันไปมองรอบตัว เธอรู้ดีว่าตอนนี้โอกาสรอดของพวกเขาแทบจะไม่เหลืออีกแล้ว เธอหันกลับไปมองโทมัสและพูดออกมาว่า ฉันขอโทษ โทมัสจึงเข้าไปจูบเธอเป็นครั้งสุดท้าย แต่ทันใดนั้นเอง ยานของฝ่ายกบฏก็บินเข้ามาเหนืออาคาร หอเก้พยายามจะเอาเครื่องลงจอด แต่ไฟที่ลุกอยู่ก็ทำให้การลงจอดแทบจะเป็นไปไม่ได้ เทเรซาไม่รอช้า เธอผลักโทมัสไปหาเพื่อนๆ ที่รออยู่บนเครื่องบิน และในวินาทีนั้นเอง พื้นดินก็สั่นสะเทือน และตึกของวิกเกตก็ทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เทเรซาจะได้กระโดดขึ้นเครื่อง ร่างของเธอก็หายไปพร้อมกับซากของอาคาร โทมัสมองดูเธอ ถูกกลืนกินเข้าไปในเถ้าถ่าน แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรต่อ โทมัสนั้นก็หมดสติไป ไม่นานหลังจากนั้น กลุ่มผู้รอดชีวิตก็พากันขึ้นเรือ ที่พวกเขาซ่อมแซมจนใช้งานได้ และออกเดินทางไปยังเกาะแห่งหนึ่ง พวกเขาตั้งรกรากใหม่กันที่นั่น สร้างบ้านขึ้นมา และเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง โทมัสฟื้นขึ้นมา ดวงตาของเขายังพร่ามัวจากความเหนื่อยล้า มือของเขากำสร้อยคอของนิวเอาไว้แน่น เขาหยิบมันขึ้นมาพิจารณา และสังเกตว่ามีจดหมายสอดอยู่ข้างใน โทมัสเปิดจดหมายออก มันเป็นข้อความสุดท้ายจากนิว นิวขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เขาทำ พร้อมกับคำขอร้องสุดท้ายที่บอกว่าช่วยดูแลทุกคนแทนฉันด้วยนะ ในคืนนั้นท่ามกลางแสงจันทร์ผู้รอดชีวิตทุกคนมารวมตัวกัน รอบแผ่นหินขนาดใหญ่ พวกเขาใช้มีดค่อยๆ แกะสลักชื่อของคนที่จากไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความทรงจำ โทมัสนั่งลง และแกะสลักชื่อของเทเรซาก่อนจะเดินไปที่ริมชายหาด เขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า และหยิบขวดแก้วเล็กๆออกมา ข้างในก็คือเซรุ่มที่อาจจะเป็นคำตอบของทุกอย่าง จากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ